เอาพี่อัดแล้วเหรอ สวัสดีครับ ผมชื่ออัสนภิศต่อตั้งพานิชนะครับ เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยครับ ช่วงนี้ผมฝึกซ้อมเก็บตัวครับ เพื่อที่จะไปแข่งซีเกมในช่วงธันวาคมครับ ปกติอัสซ้อมยิงปืนทุกวันเลยครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงสี่โมงเย็น จริงๆแล้วมันมันมีหลายความรู้สึกมากพี่ที่ผมผ่านมาก็คือ มีทั้งความสุข มีทั้งโศกเศร้า แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเอง มี happy มีทุกอย่างครับ ก็คือได้ครบรสเลย ก็คุ้มครับ เพราะว่าเป็นกีฬาที่ผมรักอยู่แล้วครับ แล้วก็จะหาเวลาพักผ่อนครับ หรือไม่ก็นั่งดูหนังที่ห้องอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ชอบเอาเวลาว่างมาเล่น Nerf gun กับ เพื่อนๆครับ เล่นปืนจริงมาแล้วมันเครียดตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับพี่ ผมก็เลยแบบอยากหาของเล่นอะไรสนุกๆที่แบบเล่นกับพรรคพวกได้อะไรเงี้ยชอบเป็น Shadow ครับ Shadow Speed Shadow Speed ตัวนี้มันจะเหมือนเป็นคล้ายๆลูกซองครับ ยิงแล้วแบบกระสุนหมดเราสามารถเดินเดินโหลดได้ต่อได้อะไรเงี้ย คนที่อยากเล่นปืนหรือว่าเล่นกีฬายิงปืนนะครับ ก็อยากให้ลองใช้อะไรเป็นของง่ายๆก่อนอย่างเช่น Nerf gun อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถ ฝึกยิงเล่น ฝึกเล่นกับเพื่อนเล่นหรือว่าเล่นกับเด็ก ๆ ก็ได้ครับ มันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ มันเล่นง่ายด้วย แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่มีใครเล่นเก่งมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากศูนย์เริ่มจากการฝึกฝนก่อนนะครับ ก็จะทำให้เราแบบค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญอย่าเครียดครับ เล่นให้สนุกก็พอแล้วครับ